เรื่องการตรวจสอบแนวแขนขวาที่ถูกต้องตลอดแนวสวิงนะครับ ตรวจสอบแนวแขนขวาใช่ไหมครับ โอเค ปกติแล้วแนวแขนขวาในการสวิงเนี่ยเราจะสังเกตว่าช่วงแรกก็คือเราเซตอยู่หน้าลำตัวใช่ไหมครับ ฉะนั้นตัวส่วนตัวผมเองนะผมจะรู้สึกว่าผมไม่ค่อยอยากให้แขนขวาเนี่ยมัน มันถูกดึงไปด้านหลัง แล้วมันติด ติดอยู่ด้านหลังค่อนข้างมากเห็นไหมครับ คือปัญหาคือคนส่วนใหญ่เวลาที่เราออกแรงแล้วแล้วมันเป็นการดึงไปอยู่ข้างหลังมากๆเนี่ยในช่วงลงเนี่ยมันไม่มีแรงหรือไม่มีมุมที่มันจะกดลงมาใช่ไหมฉะนั้นผมค่อนข้าง make sure ครับว่า เวลาที่ผมเอามือซ้ายมาขัดที่แขนขวาผมไว้แบบนี้ โอเค แล้วผมจับไม้มือขวามือเดียวนะครับ สอดเอาไว้ข้างๆนี้ หลังจากนั้นเนี่ยผมจะหมุนตัวขึ้น เห็นไหมครับ ในขณะที่ผมหมุนตัวขึ้น และให้แขนขวามันทำงานตามธรรมดาเนาะ แต่มือเนี่ยผมขัดไว้อยู่นะครับ อย่าปล่อยให้มันไปข้างหลังแบบนี้ ผมจะรู้สึกว่า แขนขวาผมจะอยู่ข้างลำตัวแล้วก็หน้าลำตัวไม่เลยตะเข็บเสื้อ นะครับ ตลอดในการสวิง รวมถึงขาลงด้วยครับ ที่ผมจะต้องเริ่มหมุน และพาไม้มันลงมาเนี่ย ผมจะไม่ให้ศอกผมมันมาติด ติดอยู่ทางด้านหลังในมุมนี้เนาะ ผมจะให้รู้สึกว่ามันอยู่หน้าลำตัวตลอด เพื่อผม make sure ว่าผมจะสามารถที่จะ เร่ง speed ได้นะครับ ก็คือง่ายๆเลยอาจจะลองทำที่บ้านดูครับ จับไม้มือขวามือเดียวครับ เอาแขนซ้ายสอดมา เสร็จปุ๊บหมุนฟึบนะครับ ขึ้นมานะครับ เอาใหม่ฟึบ สอดเข้ามาหมุน ปุ๊บนะครับ ตั้งขึ้นมาแบบนี้เลย นี่แหละครับ top swing ของเรา หลังจากนั้น หมุนลงนะครับ โอเค เป็นวิธีเช็คคร่าวๆนะครับ เรื่องรายละเอียดเดี๋ยวเราคุยกันเพิ่มเติมนะครับ